สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ไม่ได้ลด2ต่อนะครับแต่ว่ายังลดราคาให้ต่อเนื่องแต่ว่าเพียงแค่5วันเท่านั้นนะครับเพิ่มขึ้นมาจาก โปรโมชั่นวาเลนไทน์คือ 10 ถึง 20 เนาะก็จะเพิ่มให้คือ 21 ถึง 25 นะครับกุมภาพันธ์ 25 กุมภาพันธ์เป็นวัน deadline add ไลน์ ID มันถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 3 ของปีอยู่ในไตรมาสแรกก็คือเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเผลอแป๊บๆก็เดือนหน้า เป็นคำพยากรณ์ขึ้นสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วนะครับเพิ่งผ่าน จำได้เลยว่าเพิ่งผ่านปีใหม่มาหยกๆเองอะแป๊บเดียวเองเนาะ มีการโคจรยกย้ายราศี3ดวงตามนั้นนะครับแต่เราไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายเพราะเราพยากรณ์ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้เราควรฟังดาวย้ายเพราะมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆครับเราควรจะรู้ไว้ว่าอะไรจะอัปเดตในชีวิตเราบ้างก็คือดาวย้ายในคลิปที่แล้วส่วนคลิปนี้เป็นการพยากรณ์5เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดรวบรวมคำถามมา5เรื่องสำคัญก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภในคลิปนี้เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาชัดจุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนซึ่งจะโคจรย้ายราศีกลางเดือนคือวันที่16รอบ เดือนที่2นะครับเข้าสู่ราศีกุมวันที่16มีนาคม68พักเขาว่าพักเนี่ยหมายถึงว่าพอพานเนาะก็คือการถอยหลังจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับมันเป็นคำศัพท์เฉพาะในทางโหราศาสตร์ พักเนี่ยมีผลหมายถึงการล่าช้าเหมือนกับการพักเหนื่อยแต่ไม่ได้พักหมายถึงว่านั่งพักนะครับเพราะนั่งพักตรงนี้เขาเรียกว่ามนในทางโหราศาสตร์เรียกว่ามนมอม้าจุดนะครับแต่ว่าการพักเนี่ยหมายถึงการถอยนะครับถอยก็หมายถึงว่าเหมือนการเดินเราเดินถอยหลังนั่นแหละนั่นแหละแต่ดวงดาวไม่ได้ถอยหลังจริงนะครับมันเป็นการคำนวณเชิงวิชา เขาเรียกอะไรทางฟิสิกส์ทางอะไรสักอย่างหนึ่งที่อะไรคณิตศาสตร์แล้วกันมันเป็นการ คำนวณเชิงทางวิคณิตศาสตร์นะครับ มันเป็นมุมสัมพันธ์กันนะครับในดวงดาวผมก็ไม่เก่งคณิตนะครับไม่เก่งเลย ไม่เก่งคณิตศาสตร์เลยนะครับคำนวณยังไม่เก่ง แต่ก่อนคิดเลขยังไม่เป็นเลยนะครับคือแบบคิดไม่ได้เป็นคนที่ไม่ชอบเรียนชอบเล่น แต่คือคิดเลขไม่เป็นคือจ่ายเงินเป็นเงินทอนเท่าไหร่จะไม่รู้อะแม่ค้าทอนอะไรก็เท่านั้นนะแต่ว่าพอโตขึ้นมาก็เริ่มเรียนรู้บ้างพอจะ รู้บ้างแล้วนะครับและอย่างหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเยอะเราก็เลยพอเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะก็เริ่มพอได้บ้างนะครับก็แต่ยังไม่ถึงกับ genius เรื่องคณิตศาสตร์นะอย่าคิดว่าตัวเลขเยอะแล้วจะเก่งคณิตศาสตร์นะครับไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มันช่วยได้เยอะมากในเรื่องของเชิงมุมสัมพันธ์เราแค่ตีความคือเราเด็ดเราเก่งเรื่องการคือเดี๋ยวว่าหาว่าเรามาขิงเอาเป็นว่าเรา เขาเรียกอะไรเราถนัดแล้วกันเราถนัดเรื่องของการตีความนะครับแต่เราไม่ถนัดเรื่องของการคำนวณเนาะอ่ะมาดูกันอันดับแรกดาวพุธอยู่ที่ราศีมีนถอยหลังมาในราศีกุมเนาะ มีทั้งข้อดีข้อเสียครับอยู่ในราศีกุมเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีกุมในเรือนศัตรูคำว่าศัตรูคืออรินะครับอยู่ในเรือนอริเรือนศัตรู แต่มันเป็นข้อดีเอาพูดข้อดีให้ใจชื้นก่อน ดาวพุธเนี่ยเอาง่ายๆว่าจะเปรียบเทียบอย่างนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวที่ผมยกให้ฟังนะครับ อย่างเช่นเรารู้จักแก้วหมักเนาะแก้วที่ใส่น้ำร้อนแก้วที่เอาไว้ชงกาแฟ ไมโลโอวัลตินเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีหูเนาะ เรามองมุมบางมุมอะครับเราจะมองไม่เห็นหูแก้วถูกปะ แต่พอเราเดินอ้อมมัน อันนี้มันเป็นเชิงปรัชญานะครับคือการมองทุกอย่างให้มันเป็นแบบเขาเรียกเป็นพวกตรรกะมี logic อะจะต้องคิดอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะเป็นการบังเอิญเหมือนพวกไอน์สไตน์พวกอะไรที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแอปเปิลตกลงมาคิดได้เนาะว่าเป็นแรงโน้มถ่วงอะไรเงี้ยครับคือแบบคิดแบบแปลกประหลาดที่ชาวบ้านเขาคิดไม่ได้อะนั่นแหละ เนี่ยพวกพุธอยู่ในเรือนกลุ่มเนี่ยจะเป็นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคิดแปลกประหลาดขนาดนั้นแต่คิดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มองในมุมนั้นคือหมายความว่ามองมุมนึงจะมองไม่เห็นหูแก้วถูกไหมครับแต่เราลองเดินอ้อมนิดนึงเราจะเห็นหูแก้วมันเป็นปรัชญาว่าถ้าเรามองมุมเดียวอ่ะมันจะเห็นแค่มุมเดียวมันจะมองอย่างคนเราอ่ะถ้ามองแค่ภาพลักษณ์ เราก็จะรู้ว่าคนนี้หน้าตายังไงแต่มันเป็นการตัดสินเพียงภายนอกเขาเรียกว่ามองคนจากภายนอกแต่ถ้าเรามองเข้าไปข้างในจิตใจเหมือนกับการมองอีกมุมหนึ่งคือเดินไปอีกนิดนึงเราจะมองเห็นหูแก้วมันให้รู้ไว้ว่า มันมีต่างมุมนะมันมีคือถ้าเรามองแค่มุมมุมเดียวเราจะรู้แค่มุมเดียวเราจะตัดสินคนแบบผิดๆไปหรือเรียกว่าไม่ครอบคลุมนั่นเองดังนั้นเนี่ยดาวพุธอยู่ในราศีกุมจะหมายถึงการมองรอบด้านมองอะไรรอบคอบรัดกุม แต่มีข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันเพราะดาวทุกดวงถ้าตกอริก็ต้องเสียถูกป่ะครับมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ในดวงของคนเราอ่ะมันจะมี12ภพเรือนหรือ12เรื่องราวแบ่งทุกอย่างในชีวิตเราจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะมีกี่เรื่องราว108,000อย่างเท่าไหร่ก็ตามล้านอย่างก็ตามจะต้องแบ่งหารเป็น12และต้องเข้าจัดภพให้ได้12ภพเรือนนี้ทั้งหมดเหมือนกัน ทายยากนะทีเนี้ย มันจะกลายเป็นว่า ราศีที่จะมีเสียมันจะมีแค่3ก็คืออริมรณะวินาศเรียกว่าทุสถานภพ ก็คืออริก็คือราศีกุมเมษคือมรณะแล้วก็สิงห์คือวินาศแต่ผมอยากจะบอกพวกคุณว่าอย่าไปยึดติดคำว่าอริมรณะวินาศจนมากเกินไปว่ามันเป็นภพร้ายภพเสียภพไม่ดีคือแบบแบ็คลิสต์มันไปเลย อย่าคิดอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งอ่ะโหราศาสตร์เนี่ยชอบมาเล่นกันผิดๆว่าอย่าไปคบนะคนราศีกุมอย่าไปคบนะคนราศีเมษอย่าไปคบนะคนราศีสิงห์ พวกนี้มันเป็นอริมรณะวินาศมันเป็นศัตรูเราไม่จริงนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นคุณกำลังตัดสินคนเพียงภายนอกเพียงแค่วิชาแบบตื้นเขินมากเลยนะครับนี่คือวิชาตื้นเขินหมายถึงว่าพูดแค่เนี้ย ว่าเนี่ยราศีกุมเป็นอริราศีเมษเป็นมรณะราศีสิงห์เป็นวินาศเนี่ยเราอย่าไปแต่งงานกับคนพวกนี้นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ถามว่ามีปัญหาไหมมีแน่นอนเพราะมันแปลว่าความคิดที่ขัดแย้งกันคนราศีกันเป็นคนลังเลคนราศีกุมเนี่ยโอ้โหมุ่งมั่นราศีเมษเนี่ยเป็นคนบุกลุยก็คือมุ่งมั่นเหมือนกันราศีสิงห์ก็มุ่งมั่นเพราะเป็นผู้นำคือเขาเรียกว่า เป็นราศีที่เด็ดขาดพวกนี้เป็นราศีเด็ดขาดหมดเลยมันก็ต่างจากเรามันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะขัดแย้งกับเขาแต่ความทัศนคติขัดแย้งแต่ไม่ได้หมายถึงความคิดจะขัดแย้งกันหมดนะครับมันหมายถึงว่า คนเราอ่ะลอยพ่อพันแม่ต่างมุมมองเรียนรู้มาคนละย่านกันบางคนเติบโตกันคนละภาค ใช่ไหมครับประเทศไทยเหมือนกันแต่คนละภาค เหนือก็มองแบบหนึ่งอีสานก็มองแบบหนึ่งใต้ก็มองแบบหนึ่งกลางก็มองอีกแบบหนึ่งแล้วเราจะไปเหมารวมว่าคนทุกคนจะเหมือนกับฉันหมดได้ยังไงเราอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลมันไม่ได้เราต้องรู้จักเรียนรู้ทุกคนว่าเขานิสัยแบบนี้เขาชอบแบบนี้เราชอบแบบนี้เราห้ามเขาไม่ได้เขาก็ห้ามเราไม่ได้เช่นเดียวกันถูกป่ะครับดังนั้นอย่าเอาความคิดของเราไปครอบใครแต่ให้เราคือผมก็เป็นคนที่ท่านนี้บอกตรงๆนะผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่มักจะยึดมั่นในความคิดของตนมากเกินไปเลยทำให้บางทีเราก็ครอบ ถ้าเราไม่รู้ทันสติเราก็จะเอาความคิดของเราเนี่ยไปครอบคนเหมือนกันอันนี้ผมก็ยอมรับว่าก็จริงแต่เมื่อใดก็ตามถ้าผมคิดได้นะผมก็จะพยายามแบบว่าเฮ้ยไม่ได้พังทลายกรอบว่าเฮ้ยเราเป็นการตัดสินคนเพียงภายนอกนะเราเป็นคนมองคนอื่นเขาเพียงแค่ภายนอกนะไม่ได้เราต้องทลายกรอบตรงนี้ลงใหม่แล้วคิดใหม่แล้วมองต่างมุมเข้าไปด้วยกันเรียนรู้เขาเรียนรู้เราเนาะเข้าใจเนาะลักษณะนี้โหราศาสตร์เนี่ยผมพยายามชี้นำพวกคุณเนี่ยให้ไปใช้คำว่าชี้นำเลยเพราะมันเป็นในทางที่ถูกต้องหมายความว่าชี้นำพวกคุณว่าให้เรารู้จักตัวเองให้มากๆผ่านการพยากรณ์แบบพื้นวาสนาของเราแล้วไปหลายคนชอบพื้นวาสนามากเพราะว่าผมก็ชอบเพราะผมรู้สึกว่ามันทำให้คนเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นบางทีเรายังไม่รู้ตัวเองเนี่ยเท่ากับโหราศาสตร์เลยเนาะพอโหราศาสตร์มาจี้ปุ๊บฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆอะไรทำนองนี้ เราต้องยอมรับตัวเองก่อนจากพื้นวาสนาที่โหราศาสตร์บอกเพราะดวงดาวไม่เคยโกหกคนมีแต่คนเราเนี่ยโกหกตัวเองกับโกหกคนอื่นเนาะทีนี้พอเรามองต่างมุมเนี่ยจะทำให้ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีคือดาวพุธตกอริมันหมายถึงคำพูดครับ พุธแปลว่าปากหมายถึงคำพูดคำพูดมีปัญหาหมายถึงอาจจะพูดตรงพูดห้วนพูดมะนาวไม่มีน้ำก็เลยทำให้ไปขัดแย้งกับเขาเรียกว่าแสลงหูชาวบ้านเลยทำให้อาจจะเกิดการวิวาทตามมานะครับเขาเรียกว่าปากหาเรื่องปากเป็นภัยโอตภัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการสื่อสารดาวพุธหมายถึงการสื่อสารคือการแสดงออกนะครับ ในสังคม ดังนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงการสื่อสารเห็นเด็กเขายกพวกตีกันไหมครับ ตอนจริงมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็แค่คอมเมนต์กันมอง เขาเรียกว่าเหล่ตามองกัน แล้วก็บอกว่ามองหน้าหาเรื่องเหรออ่ะอย่างเงี้ยเหมือนพวกวัยรุ่นชอบพูดกันอ่ะมองหน้าหาเรื่องเหรอนั่นแหละทางที่เอาก็มองคนเราอะไรที่อยู่ในสายตาเราเราสามารถมองได้หมดมีอะไรห้ามนะครับถูกป่ะครับมีกฎหมายข้อไหนสั่งห้ามว่าคนห้ามมองคนอื่นมันไม่ได้มันก็ต้องมองมันเรื่องปกติมันอยู่ในสายตามองหมดอย่าว่าคนเลยอะไรก็ได้สักคนสักสิ่งของอยู่ในสายตาเราเรามองได้หมดมันมีเขาเรียกว่าสิทธิ์อันชอบธรรมที่เราสามารถมองได้หมดเนาะถ้าใครไม่อยากให้มองกรุณาเอาปิ๊บคลุมหัวจะได้ไม่ต้องมองเนาะคนอื่นจะได้ไม่ต้องมองตัวเองจะได้อยู่ในปิ๊บตลอดกาลเนาะอยู่ในกบในกะลาครอบนั่นแหละ ในเมื่อเรามีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะมองได้เราก็มองไปสิก็จบแต่ว่าด้วยคนที่เข้าใจผิดด้วยจิตใต้สำนึกเขาแบบอาจจะมีความเกลียดชังมีความรุนแรงอะไรพวกเนี้ย เนี่ยคนละกันเนี่ยจะไม่ติดความรุนแรงจะไม่ชอบเลยเรื่องของความรุนแรงนะครับแต่พวกราศีพวกเนี้ยพวกราศีอริมรณะวินาศเนี่ยนะครับก็คือราศีสามพวกเนี้ยจะติดความรุนแรงนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะหมายถึงว่าพื้นคืออังคารกับความรุนแรงอยู่แล้วราหูก็ลุ่มหลงมันเหมือนกับความรุนแรงเหมือนกันนะเพราะว่ามันสุดโต่งส่วนราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้นำเด็ดขาดไงดังนั้นก็เหมือนกับความรุนแรงนิดหนึ่งทุกอย่างพวกเนี้ยสามราศีเนี้ยจะเป็นอะไรติดความรุนแรงแต่ไม่ได้แปลว่านิสัยเขารุนแรงจนทำเรารุนแรงแบบนั้นไม่ใช่นะครับแต่แค่ว่านิสัยมันจะขัดแย้งกับตัวเราค่อนข้างมากแต่ไม่ใช่แปลว่าเข้ากันไม่ได้มันอยู่กันคือการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับจะบอกว่า อย่างเช่นเราทำงานร่วมกันกับทุกราศีเรามีไหมครับว่าฉันจะต้องร่วมงานกับคนมีนเท่านั้นนะเพราะเป็นคู่ของฉันฉันจะรักเขาเท่านั้นคนอื่นฉันไม่รักหรอกอย่างเงี้ยหรอมันเป็นไปไม่ได้เราเลือกที่รักมักที่ชังเกินไปไหมถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้เนาะเราก็ต้องร่วมงานกับทุกคนเราก็ต้องเรียนรู้เขาเรียนรู้เรานั่นแหละประมาณนี้นะส่วนดาวเสาร์มากุมเนี่ยมาจากเรือนปุตตะก็แปลว่าไม่ได้ดังใจเอกสารระวังนะดาวพุธดวงสุดท้ายในเรือนอดีตคือเอกสารจนผิดพลาดผิดพลั้งไปแล้วดาวอังคารไปถอยหลังในเรือนพุธด้วย มาจากเรือนซาชาคือการสื่อสารดาวพุธสื่อสารซาชาสื่อสารไปตกเรือนกัมมาคือการงานการงานที่เกิดการสื่อสารอาจจะการเข้าใจผิดล่าช้าเลทได้นะครับแล้วก็เกิดความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นและต้องไปแก้ปัญหาเรื่องของการงานได้อีกด้วยนี่คือพยากรณ์เรื่องการงานไปแล้วนะดังนั้นเนี่ยการงานอาจจะติดขัดล่าช้าไม่ได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจนะครับดังนั้นเนี่ยก็แก้มันซะเดี๋ยวมันก็ได้ดั่งใจแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าใช้ความรู้มองทุกอย่างให้รอบด้าน มองมุมเดียวเราอาจจะไม่ได้ ข้อสรุปหรืออาจจะไม่ได้ มีคำตอบแต่ถ้าเรามองต่างมุมหรือเราลองย้อนไปมองเข้าทางไหนออกทางนั้นมันจะมีทางออกทางเดียวนั่นแหละถ้าสมมติว่ามันเป็นห้องประตูตายเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นห้องหนึ่งห้องซึ่งถ้ามันมืดไปหมดมองอะไรไม่เห็นเรามีไฟฉายหนึ่งอันเราเข้าทางไหนออกทางนั้นอย่างน้อยประตูมันมีทางเดียว ก็คือห้องฉุกเฉินเรียกว่าภพวินาศ นะครับห้องฉุกเฉินในเขาเรียกห้อง ICU อะไรพวกนี้ครับก็คือห้องที่มันฉุกเฉินในการแบบ เข้าแอดมิดทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็จะมี เขาเรียกว่าเข้าทางเดียวออกทางเดียวเขาเรียกว่าภพวินาศเพราะว่ามันไม่มีประตูหน้าต่างใดๆอะไรมันจะมิดหมดเลยปิดหมดเลยเพราะมันกันภาพอุจาดนะมั้ง นั่นแหละก็คือภพวินาศนั่นเองดังนั้นเนี่ยเข้าทางไหนออกทางนั้น ในทางฉีเหมือนตุ้นเจี๋ยเนี่ยครับในวิชาจีนเนี่ยเขาจะมีวิชาหนึ่งที่หมายถึงว่าเป็นประตูจะไม่ได้ว่ากี่บานมันประตูมันจะเยอะมากแล้วจะมีทางออกอยู่ทางเดียวหนังจีนโบราณชอบเอาไปเล่นกันว่าแบบมันจะมีค่ายกลแล้วมันจะมีประตูออกทางเดียวถ้ามองเห็นประตูนั้นเนี่ยเรียกว่าประตูเป็นมันจะออกได้ก็คือเข้าทางไหนออกทางนั้นครับพูดง่ายๆตัวเองเนี่ยเข้ามาทางไหนออกทางนั้นถ้าจำไม่ได้ว่าตัวเองเข้าทางไหน ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราหาทางออกไม่ได้อะให้เราจำไว้ว่าเราเข้ามาทางไหนเราก็ให้ออกทางเดิมมันจะออกได้แต่นอกนั้นจะออกไม่ได้เนาะอ้าวก็ในเมื่อเข้ามาได้มันก็ต้องมีทางเข้ามาสิถูกป่ะครับมันก็ต้องมีทางออกไปไงเหมือนถ้ำอ่ะเข้าทางไหนออกทางนั้นถ้าสมมติเราไปข้างหน้าเฮ้ยมันมืดมนมันไปเดินไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอทางออกงั้นกลับไปที่เดิมถอยหลังกลับไปมาทางไหนกลับที่นั่นมันก็จะออกไปได้นั่นเองเนาะแต่ว่ามันอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่มันออกไปได้ไงนั่นแหละประมาณนั้น ทีนี้ดาว การงานการเงินเนาะการเงินคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปเกาะกลุ่มกับดาวราหูในเรือนคู่ปกติกระดุมพระปัตตานีเนี่ยจากที่ศึกษาแล้วก็การพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวกันเนี่ยส่วนมากเขาจะได้เงินจากคู่กรณีกันเขาคู่กรณีคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามและคนตรงข้ามจะได้เงินแต่มีน้อยมากๆแต่มีก็คือการจะได้เสียตังค์กับคู่ครองนะครับหมายถึงว่า บางคนเนี่ยได้เงินจากคือผมว่าคุณได้เงินจากคู่ครองแล้วบอกโอ้ยอาจารย์มีแต่เสียไม่ได้เลยก็มีดังนั้นเนี่ยก็มีคนที่เสียเงินกับคู่ครองไปก็มีแต่น้อยมากครับแต่ส่วนใหญ่จะได้เงินจากคู่ครองมากกว่านะครับ ทีนี้ กระดุมพระปัตตนิมีดาวราหูกับดาวอาทิตย์อยู่มันเป็นดาวคู่ศัตรู ศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยคือโดนหลอกเรื่องทรัพย์อาทิตย์กับราหูคือเพศภัยเพศภัยเรื่องชื่อเสียงดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการเงินที่ให้มีคนหยิบยืมเงินแต่สุดท้ายคือเขาอาจจะใช้คราบมิตรเขาเรียกว่ามิตรวงเล็บฉาชีพเนาะมิตรฉาชีพคืออย่างนี้ครับเข้ามาเป็นมิตร ตอนแรกยืมเงินอ่ะโอเคแล้วก็ให้ยืมเพราะเป็นเพื่อนกัน ก็คืนทุกอย่างเรียบร้อย มันตรงตาม ข้อกำหนดทุกอย่างเราก็ไว้ใจโอเคต่อไปเพื่อนยืมครั้งที่2อ่ะเราก็ให้ยืมเพราะมันเคยคืน มันคืนตรงเวลามันไม่อิดออดมันไม่อะไรโอเคมันคืนไม่ต้องทวงเลยคืนเลยตามปกติแล้วก็เชื่อ พอรอบ2ไม่คืนแล้วจ้านั่นแหละทำนองนั้นมันก็หมายความว่ามันจะเข้ามาในคาบมิตรวงเล็บฉาชีพนะครับเข้าใจเนาะว่ามันแปลว่ายังไงหรืออะไรยังไงระวังเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใดๆดาวราหูเวลาอยู่ในเรือนคู่อะครับมันจะหมายถึงการดึงดูดมีพลังมหาศาลเพราะมันคือความหลงไหลได้ปลื้มนะครับคนกันก็จะมองเห็นคู่อย่างเป็นกงจักรเป็นดอกบัวเขาคู่นี้นี่หมายถึงคู่สัญญาทุกอย่างนะครับคู่ผูกมัดกันทั้งหลายเนาะ เราเคยพูดไปแล้วนะเรื่องของปัตตานีย้อนกลับไปฟังได้นะแต่ว่าอาจจะประมาณ 2-3 ซีรีส์ที่ผ่านมานะก็ลองไปหากันดูนะครับทีนี้ เรื่องของการเงินก็ระวังเรื่องของการโดนหลอกเรื่องทรัพย์เรื่องสินเนาะเราต่อไปเรื่องของ ความรักอ่ะเมื่อกี้ความรักก็เกริ่นไปแล้วว่ามันจะสร้างความหลงไหลได้ปลื้มให้กับเราเราก็จะหลงคู่ก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัวสุดท้ายก็โดน สวมเขาสุกราหูแต่อย่าเพิ่งตกใจนะ จะบอกไว้ว่าต่อให้คนเกิดราศีกันเดียวราศีกันเหมือนกันคือหมายถึงเกิดร่วมเดือนเดียวกันกับเราเนี่ย30วันเนี่ยคือกลุ่มเดียวกันเรียกว่า สุ่มนะครับการสุ่มมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันลัคนากันก็เช่นเดียวกันคือคนเกิดในช่วงเวลา ที่พระอาทิตย์ขึ้น ในแต่ละวันก็จะแบ่งเป็น2ชั่วโมงเนี่ยก็อยู่ในเลนส์2ชั่วโมงนี้เหมือนกัน ก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันเรียกว่าสุ่มเหมือนกัน แต่ไม่ได้การันตีทุกอย่างว่าคนกันคำพยากรณ์ตรงนี้ภาพรวมนี้การดูดวงแบบภาพรวมเนี้ยจะเหมือนกันหมด 100% มันเป็นไปไม่ได้ครับมันแปลกมันเป็นเรื่อง Amazing มากถ้ามันจะเหมือนกันหมดอย่างเช่นคนกันโดนมือที่3แล้วเป็นทุกคนหมายถึงว่าคู่คนราศีกันหรือลัคนากันมีชู้กันหมดเนี่ยอันนี้มันแปลกประหลาดแล้วนะมันเป็นไปไม่ได้ บอกไว้เลยว่าเป็นไปไม่ได้โลกนี้แตกแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าคนเราราศีกันหรือลัคนากันเนี่ยเกิดอายุต่างกันถูกไหมเอาที่เห็นชัดง่ายๆคือดาวมฤตยู ดาวมฤตยูใช้เวลา7ปีย้าย1ราศีถามว่าคนเกิดเมื่อ7ปีที่แล้วกับ7ปีนี้ดาวมฤตยูจะอยู่ที่เดิมไหมครับไม่อย่างใครเกิดช่วงโควิด ดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษครับไม่ใช่อยู่ในราศีพฤษภแต่เด็กสมัยเนี่ยณวันนี้เกิดในราศีพฤษภและถามว่าการทำมุมของดาวมฤตยูของพื้นดวงชะตาเนี่ย มันก็จะกระทบดาวต่างกันแล้วถามว่าราศีกันเหมือนกันนะลัคนากันเหมือนกันนะแต่ดาวมฤตยูอยู่คนละที่กันเนี่ยแล้วผลมันจะเหมือนกันไหมครับ ก็ย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วจริงไหมเห็นหรือยังว่าอย่าคิดว่าภาพรวมแบบนี้คือไม่ได้ดูดวงส่วนตัวถ้าดูดวงส่วนตัวโอเคคุณยึดเป็นสรณะไม่ผิดแต่ถ้าอยู่ตรงนี้อย่ายึดเป็นสรณะทุกอย่างคำพยากรณ์จากปากหมอดูทุกคน เวลาดูภาพรวมแบบเป็นราศีอย่างเงี้ยอย่าไปอะไรมากกับมัน รับไว้เวลาเขาพูดอะไรรับไว้ว่าโอเคฉันต้องระวังนะฉันเตือนสตินะว่าอาจจะเกิดนะแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้น 100% สำหรับทุกคนไม่ใช่เขาว่ารักซ้อนเกิดขึ้นแน่สำหรับคนราศีกันหรือลัคนากันแต่ไม่ใช่ทุกคนเข้าใจไหมครับจำไว้นะเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับคนราศีกันหรือลัคนากันแต่ไม่ใช่ทุกคนแปลว่าบางกลุ่มของคนเกิดราศีกันอาจจะเจอบางกลุ่มของคนลัคนากันอาจจะเจอแต่อาจจะไม่ใช่เราก็ได้หรืออาจจะเป็นเราก็ได้เพราะเราต้องไปดูพื้นดวงของเราอีกทีหนึ่งว่ามันมีดาวคู่ศัตรูหรืออะไรยังไงอยู่ในราศีกันกับราศีมีนหรือเปล่านะครับ เนาะเข้าใจหรือยังนะครับถ้ามันมีมันก็มินเมว่าจะเกิดขึ้นนั่นแหละแต่ถ้าไม่มี ก็คงไม่เกิดอ่ะเพราะว่าดาวไม่มีกระตุ้นกัน เนาะอันนี้เราพอจะเข้าใจแล้วนะเวลาดูทุกเรื่องเลยนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสในจุดนี้ แม่นไม่แม่นก็ว่ากันอีกทีนะครับ ต่อไป การงานการเงิน ความรักสุขภาพ ระวังเสียเครดิตด้วยนะชื่อเสียงเครดิตคืออาทิตย์เจราหูเนาะ เพศตรงข้ามจะทำภัย โอ้19 นาทีละ สุขภาพเป็นยังไงสุขภาพดาวอังคารมาถอยหลังอยู่ในเรือนกัมมะแปลว่าระวังคอบาไหล่ระวังโรคออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายและก็ระวังเรื่องของ ปวดหัวไมเกรนใดๆเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับการงานคือความเครียดนั่นเองสุดท้ายคือโชคลาภเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์ก็โอเคดีไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวคำพยากรณ์จะเปลี่ยนในเดือนหน้าแล้วเดี๋ยวเราติดตามฟังครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ